สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บหอยค่ะ คลิปแรกของปี ก็มาดูการเก็บหอยจุ๊บเลยค่ะ
อ่ะถ่ายรูปเด้อ เดี๋ยวมันไม่ได้อะไรเลย
มันเยอะมาก
ไอ้ข้างล่างนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้เดี๋ยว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 
อากาศดีมากด้วยนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ อ่าพี่กดเอาแต่มือ
ไอ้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 เดี๋ยวดูก่อนดูดู
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ระวังนะ
ดูดู
หอยจุ๊บนะคะ
อ่าฮะ
อ่า เดี๋ยวหนูเก็บเอง
เก็บหอยค่ะ มาเด้อเยอะมาก นี่เอาอย่างนี้เลย
นู่นฝั่งโน้นเลยค่ะ
แล้วก็เสียเวลาเก็บตรงนั้นตั้งนานเนาะ
เยอะมาก
เออแล้วพี่เดือนไปเก็บตรงโน้นอ่ะดูข้างหลังแกก็โคตรเยอะเลยอ่ะข้างๆอ่ะ
ข้างล่างข้างหลังหรือข้างล่าง
ข้าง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 
ไอ้เอาถังมาวางนี่ไหม
อ่าวันนี้มาเที่ยวทะเลฮอลแลนด์นะคะ พวกสาวๆค่ะ มาเก็บอ่าอะไรนะสาวแก่ก็มีนะคะสาวค่ะ
พวกเช้าเช้า
<laughs>
พวกเช้าเช้า
มาเก็บเนี่ยค่ะนะอันนี้อันนี้น้ำตกเมืองนอกค่ะ
น้ำตกไอ้ไอ้โกยพี่พี่กด
เอามาไงพี่พี่มุกโกยพี่มุกโกยพี่นี้พี่มุกโกย
ก็นี่ไง
นี่เด้อโกยอย่างนี้ค่ะโกยอย่างนี้เลยโกยอย่างนี้เลย
อ่าขอขออภัยขอโทษด้วยนะคะ บางทีอาจจะมีคำอะไรแบบออกมานิดนึง
ถ้าโลกถ้าอะไรนะถ้าใครรับไม่ได้ผ่านเด้อโลกสวยผ่าน
โอ้ยดูสิคะ โกยเลยค่ะ โกยเลยค่ะ
อย่างนี้เลย
โกยมาเลยค่ะ เอารับก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องอย่ายกไอแอดคุณนายคุณนายค่ะ คุณนายรอรับ โอ้ยเนาะ
นี่ค่ะ โอค่ะคุณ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 อ่าเมื่อเมื่อวานคุณนายปากแดงนะคะ
เนี่ยตรงนี้เป็นกองกอง
แต่ตอนนี้คุณนายมือแดง
กองกองเลย
<laughs> นิ้วแดงค่ะ
นี่นี่
หอยหอยเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือได้กะละมังหนึ่ง
โอ้ยหอยพี่มุกอ่ะ
อันนี้หอยจุ๊บนะคะจ้ะ
นี่ตัวพี่มุกอ่ะนางคุยไป
อ่ะ
คุยมาถ่ายรูปมาถ่ายตรงนี้นะให้ไอ้ให้ไอ้ถ่ายจะได้เห็น
เอ่ออันอันนี้นะคะเจ้าของคลิปนะคะ
อ่าโอ้ยกลัวกลัว
ชื่อน้องมุกค่ะ Mook Belgium ค่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ
แกพาเก็บหอยอะค่ะ
ค่ะวันนี้ชวนมาเก็บหอยค่ะ อันนี้หอยจุ๊บนะคะ แล้วก็อะไรนะตะกี้เราไปอะไรนะหอยนางรมเออตะกี้หอยนางรมได้มาประมาณไอ้สิบกิโลแล้ว
หอยนางรมหอยนางรม
<laughs> ก็เลยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเนาะ
แล้วหอยจุ๊บก็เก็บเท่านี้ก่อนนะคะ
ไปเนี้ยมันจะเต็มถังแล้วค่ะ
รอคลิปต่อไปหอยแครงนะคะ
ไปไปไป
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่
ไม่แบ่งกันคนละไอ้นั่นโอ้ย
โอ้ยต้ม
ะ